ครับสวัสดีครับวันนี้จะ มานำเสนอตัวมุ้งสีฟ้าขนาด7ฟุตสูง170เซนติเมตรนะครับ อันนี้เป็นผ้าเก็บความเย็นอย่างดีนะครับความหนาอยู่ที่110ไมครอนนะครับหนากว่าเต็นท์ แอร์ทั่วไปนะครับ เต็นท์แอร์ทั่วไปจะหนาอยู่ประมาณ 0.7 มิลลิเมตรหรือ70ไมครอนนะครับ ตัวนี้เป็นซิปทางเข้านะครับ ด้านนี้จะเป็นช่องใสนะครับมองเห็นชัดเจนนะครับ ด้านนี้จะเป็นช่องแอร์นะครับตอนนี้ช่องแอร์ขนาดใหญ่นะครับสามารถรองรับระบบ รีเทิร์นแอร์ได้นะครับ สามารถให้แอร์ตัดการทำงานนะครับ โครงเป็นโครงเหล็กอย่างดีนะครับตัวนี้ นี้ราคารวมส่งอยู่ที่ 3,290 บาทนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ ตอนนี้การตัดเย็บ แน่นหนานะครับ ซิปผ้าซิปเป็นผ้าซิปเกรด A นะครับ ใช้งานทนทานครับตัวนี้ หัวซิปเป็นหัวซิป2ทางนะครับตัวนี้ มีความแข็งแรงครับ สนใจติดต่อโทร 061 654 6422 ขอบคุณมากครับ